ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
วันนี้คดีของคุณ
ก็เจ๊ปองไงเออ
อัญชลีเนี่ยผมขออนุญาตชื่นชมเพราะว่า
ใช่ไหมเออ
ผมไปตั้งแต่เช้า นะครับความจริงก็คุย
ใช่ใช่
ให้ความกำลังใจกันมาตลอด
อืม
นะครับ สรุปก็คือ ผมมารับน้องกลับบ้าน
อืม
<laughs> เพราะเพราะเขาเป็นน้องจริงๆที่อยู่
<chuckles> อ่าอ่าอ่า
ที่อยู่ข้างบ้านผมตั้งแต่เด็ก
อ่า
เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆที่ คำยิงห่างกันไม่เยอะแต่ก็เห็น
อ่า
อยู่ในตลาดปากน้ำสมุทรปราการมาด้วยกันพ่อเป็นพ่อพ่อเขากับพ่อผมเป็นเพื่อนกันแต่พ่อกับแม่เขาเสียหมดแล้ว
ครับครับครับอ่าอ่า อ่า
นะครับพ่อก็สั่งบอกไปดูน้องด้วยอ่าผมก็ไปดูโอ้เอาน้องกลับบ้านอ่าโอเคเพราะฉะนั้นวันที่ชื่นชมศาลอย่างนี้ครับ
อืม อืม
คดีศาลต้นศาลอุทธรณ์ตัดสินลงโทษจำคุกหนึ่งปีหมด สี่จำเลยสี่คนจำเลยคนที่หนึ่งคือพี่สมเกียรติตายไปแล้ว
อ่า
เหลือสี่ ฎีกาเนี่ยศาลท่าน ตัดซองต่อหน้าเราเปิดตัดซองฉีกอ่าเนี่ยตัดจะเล่าบรรยากาศถึงบอกว่าศาลยุติธรรมตัดซองตัดเอากรรไกรตัดเลย
อ่าฮะ คือ คือ ผม ผมแทรกนิดนึงได้พี่
ได้เลย
ก่อนหน้านั้นเนี่ย คือผมภาวนาอย่างเดียวก็คือว่า
รอลงอาญา
ใช่ผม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 ไม่ไม่คิดแบบไม่ได้ในทางว่าศาลท่านจะกลับมาเป็นยกฟ้องนะ
ครับ
หนึ่งเพราะว่าดูจากเคส ของคดีพี่ต้อยอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะพี่ต้อยเนี่ยยกนะ
แล้ว
แล้ว
โดน
โดนแล้วก็มาโดนและรอลงอาญาอ่า
รอลงอาญา ทนายนกเขาก็เหมือนกัน
อืม
ก็รอลงอาญาก็ทำใจไปแล้วครับตั้งแต่ต้นหนึ่งคือรอลงอาญา
อืม
สองคือติดคุก
อืม
ติดคุกจะไปช่วยสังคมได้ตรงไหน
อืม
จนกว่าจะได้รับ พระมหากรุณา ลดโทษอะไรตามขั้นตอนนะครับ
อ่า ครับ
ก็เหมาะที่จะอยู่บรรณารักษ์ห้องสมุดอะไรก็ว่าไปช่วยงานได้เพราะมีเป็นคนที่มีความรู้เป็นนักสื่อสารมวลชนแล้วก็เคยทำงานร่วมกับผม
อ่าอ่า อืม อืม อืม
มาหลายหลายห่วงแม้ตอนเริ่มต้นเขาจะเริ่มที่ช่องเจ็ดเราเริ่มช่องสาม
อืม อืม
แต่หลังจากนั้นสมาคมวิทยุร่วมด้วยชัยการสำนักข่าวเอ็นเอ็นปองก็มาช่วยตลอดแล้วก็เป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งที่สิบเจ็ดปีไม่เดินหนีไปไหนเลย
อืม อืม
ขณะที่คุณทักษิณบินหนีตลอด
<chuckles> ถูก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 
นะครับไม่เป็นไรทีนี้วันที่สำคัญคือ ไหนๆเล่าละในรายการ
ที่พี่บอกว่า
หนึ่ง ถ้าคนไม่ได้ฟังเนี่ยจะรู้แต่ว่าเอ๊ะทำไมพวกเราถึงอยากให้อ่าน
อืม
อันนี้ต้องชื่นชมทั้ง ปองทั้งหมียุทธิยง
อืม
แล้วก็น้องพี่สนธิ
อืม
ซึ่งผมก็ไม่เคยเจอท่านมาก่อนนะเพิ่งเจอวันนั้น
อืม
ส่วนอาจารย์ภูวดลเนี่ยป่วยติดเตียงซึ่ง อาการหนักมาก
อืม
นะครับศาสตราจารย์ดรภูวดลทองประเสริฐเนี่ยก็ ศาลท่านก็ให้เราออกจากห้องเหลือแต่เพราะเรามีคดีอื่นเยอะมาก
อืม
เสร็จแล้วก็ จำเลยทั้งสามกับทนายมิ้น ก็
อืม
ขอศาลว่าให้อ่าน
อืม
แต่ จำเลยคืออาจารย์ภูดลมาไม่ได้ ศาลท่านก็บอกว่า ก็ต้องต้องเลื่อนอันนี้พูดตรงๆนะ
อืม
โดยหลักต้องเลื่อนนะครับหรือ
ถ้าจะให้อ่านต้องเลื่อนใช่ไหมครับ
ถ้า ต้องอ่านเลื่อนไปอีกเช่นถ้าหนีก็สามสิบ แล้วก็นัดอีกสามสิบเป็นหกสิบ
อืม
นะครับแต่ทีนี้บอกขออยากให้อ่านเลยเพราะมันทางแก้ก็คือเราก็ต้องประสานงานต่างๆว่าต้องขอบคุณหัวหน้าส่วนธุรการของศาลที่ทำหน้าที่ได้นะครับ
อืม
ส่งระบบวิดีโอคอลไปที่สถานพยาบาลซึ่งห่างไม่ไกล
อืม
อยู่แถวใกล้ๆโรงพยาบาลภูมิพล
อืม
ไปจากศาลก็ครึ่งชั่วโมง
อืม
พร้อมเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์พร้อมตำรวจศาล
อืม
แล้วคุณแม่เป็นผู้อนุบาลซึ่งตอนนั้นวิ่งมามายืนยันกับศาลว่าผู้ป่วยถ้าเคลื่อนย้ายเนี่ยอาจเสียชีวิตเพราะมีระบบ
อืม
ทางเดินหายใจที่หายที่ต้อง
อืมอืม
ออกซิเจนตลอดเราต้องอยู่ในห้องกักกันเชื้อแล้ว
อืม
ก็ในที่สุดก็ ตอนบ่ายครึ่ง ศาลท่านก็อนุญาตให้
อืม
ให้เราเข้ามาฟังครั้งว่าท่านจะถ่ายทอดสดนะ
อืม
แล้วก็ บ่ายสามท่านก็เริ่มอ่าน
อืม
ความไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือความเมตตาของศาลที่ที่ทำให้กระบวนการ
อืม
ขณะที่ศาลจะบอกว่าจะไต่สวนกันเนี่ยผมคุณทนายนกเขาคุณสนธิยานถามคนหารือกันแล้วว่า ถ้าติดก็ต้องติด น้องติดก็ต้องยอม
อืม
นะบางทีเลื่อนอาจจะดีกว่า
อืมอืมอืม
<laughs> คือพูดตรงๆนะยังตุ้มๆต่อมๆเลยแต่ว่าแต่สามคนนั้นเขาแข็งเขาบอกว่าไม่เขายอมติด
ถูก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  ขอขอฟังเลยนะขอฟังเลยเออ
เขาขอฟังเลยเขาจะไม่หนีไปดูไบแล้ว
อา
<laughs> ว่าเขาขอดูดอกเลย
อา เพราะมันสิบเจ็ดปีมันก็ยืดยาวนะมันยืดยาวจบจบไป
ยืดยาวอยากให้มันจบนะครับจะได้ไปทำอย่างอื่นซึ่งอันนี้ต้องถือน้ำใจ
เออ อืม
นะครับ ศาลอ่านอย่างนี้ครับ เอาเฉพาะสรุปย่อๆเพราะมีนักข่าวถามว่าทำไม ไม่เป็นกลายเป็น ยกยกเอ่อรอลงอาญา
เออ
คนเนี่ยเดากันตลอดนะ เดาแม้กระทั่งผมออกจากศาลมาแล้วในรายการวิทยุเนี่ยผมยังต้องโทรบอกน้องๆที่จัดรายการเลยไม่ใช่น้องเขาก็เดากันว่าศาลจะให้รอลงอาญาหรือศาลยกเพราะเหตุที่เป็นสื่อมวลชน ผมบอกไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออผมว่าไม่เกี่ยว
ไม่ใช่เลยเออสื่อมวลชนก็เป็นคนหนึ่งเป็น
สื่อมวลชนก็คุกได้ไม่เกี่ยว
เออ ศาลอย่างนี้ครับ ศาล บอกว่าการ ที่ศาลต้นศาลอุทธรณ์เนี่ยนะ ไต่สวนพยานมา พลตำรวจตรีนี่พันตำรวจเอกนี่พันตำรวจโทนี่
อา
ผอ.สถานีโทรทัศน์อธิบดีนี่ช่างภาพนี่ของช่องสิบเอ็ด
อืม
ให้การไม่ตรงกัน
อ๋อ
ขัดกัน โดยไม่รู้ว่าจำเลยทั้งสามมาที่สถานีโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ดเวลาใด
อ๋อ
และไม่พยานไม่สามารถให้การได้ว่า จำเลยหนึ่งถึงสาม ท่านคนใดหรือทั้งหมดเป็นคนสั่งการ ให้มวลชนบุกสถานีโทรทัศน์
อืม
เอ็น บี ที
อืม
ไม่พบว่าได้มีการบังคับขู่เข็นอะไรยังไงสั่งการยังไงเลย ไม่รู้เวลาไหนเลย
อืม
พยานให้การแต่เพียงว่าได้ยินเสียง
อืม
พิธีกรคนหนึ่งบนรถเวที ว่าเป็นผู้หญิงจำได้ว่าเป็น ปองอัญชลีไพรีรักษ์เท่านั้น
อืม
เห็นนะไม่ได้ไม่ได้ดูนะ
อืมได้ยิน
ได้ยินได้ยินที่ไหนก็ไม่รู้ได้ยินจากเทปได้ยินจากลูกน้องบอกเพราะที่สมอที่สอบเนี่ยพันโทพันเอก
ได้ยิน อืม
พล ออกจากพื้นที่มาหมดแล้วเพราะม็อบบุกเข้าไปแล้ว
อืม
ตั้งแต่ตอนตีห้าตีอะไรดึกขนาดนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่
อืม
เห็นได้ยังไง
อืม
อ่านี่คือไฮไลท์ที่หนึ่ง
อืม
ไฮไลท์ที่สอง พยานให้การว่า รถที่บุกเข้าไป เป็นรถ นำขบวนมีเวทีสีฟ้า
อืมอืมอืม
ซึ่งนายอมรอมรรัตนานนท์เป็นผู้นำเข้าไป
อืม
และศาลได้จำคุกนายอมรไปแล้ว
อืม
อันนี้ต้อง ก็ศาลตัดสินจำคุกอมรเนี่ยน่าจะหกเดือนหรือแปดเดือนไปแล้ว
อืม อืมอืม
ส่วนรถที่จำเลยทั้งสามอยู่เนี่ยคนละคันกัน
อ๋อ
เห็นไหมนี่แค่นี้ก็จบแล้ว
อา อืม
ผมนั่งฟังอยู่เนี่ยกับพี่ต้อยสุริยางมองลงเขาบอกยก คือคือไม่มีเหตุเลยศาลก็อ่านว่า
อืม
พยานให้การขัดกันพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ไม่เพียงพอที่
ที่จะบ่งชี้
ใช่
อ่า
เลยนะ อันนี้ต้องยกประโยชน์ให้จำเลยทั้งสามจึงยกฟ้องเห็นไหม
อืม อืมอืม
นี่นี่ไม่ได้มาสเปะสปะแต่ผมก็ลองบอกว่าในตอนชั้นต้นอุทธรณ์น่ะ แสดงว่าการนำสืบมีปัญหา
อืม
เห็นไหม
อืมอืมอืม
อ่าแล้วมันผ่านมาพอมาถึงศาลฎีกาศาลฎีกาให้ความยุติธรรมไม่รอลงอาญานะครับแต่ยกฟ้องเลย
อืมอืม
ยกต้นอุทธรณ์เนี่ยเขียนยากที่สุด
อืมอืม
เพราะศาลต้นจะเป็นศาลละเอียด
อืม
ศาลอุทธรณ์ก็เป็น ถ้าพูดเป็นครูก็คือครูตรวจข้อสอบอีกรอบ
อืม
ศาลฎีกานี่ครูใหญ่
อืมอืม
เพราะครูใหญ่จัดการเรียบร้อย
อืม
ส่วนน้องวิสนธิเนี่ย เนื่องจากมีพยาน พบเห็นว่าได้เข้าไปในสถานีโทรทัศน์
อืม อืม
สามคนนี้ไม่ได้มีพยานเห็นในสถานีโทรทัศน์เลยนะ
อืม
เออซึ่งเขาอยู่ข้างนอก
อืม
มันก็ไม่เข้าข้อหาบุกอ่ะมันก็ไปโทษนะไปยืนด่าหน้าบ้านก็ไม่มีใครไม่
โอเค
มันก็ผิดคนละข้อหา
เออถูกถูกถูกอ่าไม่ได้ไม่ใช่บุกรุก
หมิ่นประมาทอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ ไม่ใช่คดีบุกรุกสถานที่ราชการ
อืม อืม
มีรูปถ่ายอยู่ในอาคาร
อ๋อโอเค
และกำลังยืนคุยโทรศัพท์
อ่า
และศาลก็บรรยายว่าพยานให้การตรงกันทั้งหมด
อืม
ว่าได้นับหนึ่งถึงหกสิบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจถอนกำลัง
อืม
นับหนึ่งถึงหกสิบให้เจ้าหน้าที่ของสถานีโทรทัศน์ออกจากสถานี
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยศาลถือว่าเป็นการสั่งการ
อืมโอเค
แต่ก็
อันอันนี้ชัดเจนนะ
เพื่อประโยชน์ ที่ จำเลย ได้อ้างต่อศาลว่าได้กระทำการเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ
อืม
โดยไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวใดๆ
อืม
ศาลจึงเห็นโทษที่ศาลต้นและอุทธรณ์ลงหนึ่งปีหนักไป
อืม
หนักเกินไปจึงลดโทษให้เหลือแปดเดือน
อืมอืม
และพยานได้ให้การเป็นประโยชน์ต่อศาลจึงลดให้เหลือหกเดือน
เป็นประโยชน์ อืม
อันนี้ก็ ก็ถือว่าแฟร์
อืมอืม
ลดให้ครึ่งราคาคือหกเดือนผมก็ไม่รู้จักพี่เขานะผมก็ให้กำลังใจ
อืม
ปอง กับหมี
อืม
หมีก็ยกมือกราบเพราะผมบอกแล้วหมีเขาบอกผมยุทธิยงบอกพี่ผม ภาวนาว่าวันนี้ ผมจะ ถ้าผมรอดจากคดีซึ่งตอนนั้นไม่มีโอกาสแทบจะไม่มีโอกาสเลยนะ
อืม
ตอนเจอตอนเช้าผมจะเดิน ไปกราบ พระสรีรังคารที่ใต้พระพุทธชินสีที่วัดบวรนิเวศ
อืม
เกือบเกือบยี่สิบกิโลอะระยะทางสักสิบสิบเจ็ดสิบแปดกิโลผมก็เลยบอก
อืม
ขอแช่งให้ได้เดิน
<laughs> ครับ
พอพอศาลอ่านเสร็จผมก็บอกไปแช่งให้เดินจะเดินเป็นร้อยกิโลก็เดินมาดีกว่าอยู่ในคุก
อ่ะเดินเดินเลย เดินไปเลย
<laughs> ทำหน้าที่สื่อมวลชนแล้วก็ถือว่าศาลได้ให้ความเป็นธรรม
<laughs> ซึ่งศาลท่านให้ความเป็นธรรมมาก
ครับ
แสดงว่าต้องกลับไปตรวจ
นี่ไง
สำนวนละเอียดมาก
ละเอียดครับ
อืม
ผมเนี่ยได้คุยกับอดีตอธิบดีศาลอาญาอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา
อืม อืม
อย่างน้อยเนี่ยสามท่าน
อืม
เราน้อยครั้งที่จะเห็นศาล พลิกนะ
อืมอืม
พลิกคือรอลงอาญาไม่เป็นไรแต่พลิกโดยการเขียน
อืม
ผมไม่ไม่ได้ตำหนิศาลต้นศาลอุทธรณ์แต่ท่านละเอียดขนาดที่เขียนหักล้างคำพิพากษาศาลต้นศาลอุทธรณ์ด้วยคำอธิบายสองประเด็นที่ผมว่าเนี่ย
อืม ซึ่งคือคือพูดอย่างนี้มันผมว่า เหมือนเราอ่านแล้วก็เออเราก็เข้าใจนะ
ครับ
เออแล้วไม่ไม่ไม่มีข้อกังขานะ
ไม่มีข้อไม่มีข้อสงสัยอีกแล้วจบเลยเพราะว่า
เออ ไม่มีข้อกังขาไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเราสนิทสนมกับปองแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
เออเออ
ในฐานะที่ ไปนั่งฟังในศาลเอง
เออ
คือเวลาฟังเนี่ยผมบอกคดีหนึ่งสองเที่ยวหน้าผมอนุญาตผมไปฟังหน่อยก็ได้ ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดผมก็จะมาให้ข้อมูล
ควรนะผมว่าแล้วก็
เออ
เอาแบบว่าไม่ออกมาเปิดเผยก็ได้นะ
ถ้าถ้ายังไม่สิ้นสุด
ใช่เออ
ก็เอาแบบศาลคดีชั้นสิบสี่
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม